ขอให้มีสติดีเถอะกิเลสตัณหามันจะข้ามเมฆมาที่ไหนมันผ่านสติไปไม่ได้นะสติกั้นไว้อยู่หมด นี่แหละให้ท่านทั้งหลายที่ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติมรรคผลนิพพานอยู่กับหัวใจของท่านทั้งหลายเองเวลานี้เรียกจิตนี้กำลังเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของเพราะกิเลสตัณหามันพัวพันมันบีบบี้สีไฟหัวใจนักปฏิบัติเราจนจะตายแล้วนั่น ไม่รู้ตัวท่านเรียกจิตนั้นเรียกร้องหาความช่วยเหลือด้วยความภาคเพียรเอาตั้งลงไปสติความภาคเพียรหนุนลงไปอย่าไปยุ่งกับสิ่งภายนอกโลกนี้เคยยุ่งกันมาแล้วไม่เห็นใครได้ความวิเศษวิโสอะไรมาอวดกันว่าคนนี้ยุ่งกับนั้นคนนั้นยุ่งนี้ยุ่งไปทั่วโลกใครจะเอาความสุขเบอร์หนึ่งขึ้นมาอวดกันไม่มีในสามแดนโลกธาตุไม่มี ไม่เหมือนผู้สาะแสวงหาธรรมพระพุทธเจ้าของเราสาะแสวงหาธรรมทรงบำเพ็ญอยู่หกปีสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าจ้าขึ้นมานี่ผู้อวดความสุขให้โลกยกความสุขประกาศโลกให้เห็นทั่วถึงกันจากนั้นกับพระอรหันต์ทั้งหลายท่านถึงขั้นนี้แล้วประกาศขึ้นมานี่การหาความสุขข้าได้เจออย่างนี้แล้วพวกที่หาความสุขด้วยกิเลสพาไปนั้นมีแต่จมทั้งนั้นทั้งนั้นผู้หาความสุขด้วยความเป็นธรรมจ้าขึ้นมาได้และมีสิ้นสุดยุติเรื่องทุกข์ไม่ตามไปอีกได้เลยหมดกิเลสนั้นตัวสร้างทุกข์กิเลสขาดไปแล้วทุกข์ไม่มีในหัวใจท่านจงพากันตั้งอกตั้งใจทุกผู้ทุกคนให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติอยู่ที่ไหนสติเป็นสำคัญอย่าเผลอสติถ้าผู้ต้องการมรรคผลนิพพานเข้ามาครองในหัวใจแล้วสติเป็นสำคัญมากทีเดียว ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปมาสติให้อยู่กับตัวอยู่กับตัวสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะรู้อยู่รอบตัวสติจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมเรียกว่าสตินั่นจดจ่ออยู่ที่เดียวเรียกว่าสติถ้านอกออกไปจากทางร่างกายหน้าที่การงานเราทำอะไรความรู้ตัวประจำอยู่ประจำอยู่นั้นเรียกว่าสัมปชัญญะให้มีอยู่อย่างนี้ประจำตัวสติเป็นสำคัญขอให้ตั้งให้ดีกับธรรมบทใดก็ตามผู้ที่เริ่มต้นก็ให้เอาคำบริกรรมตั้งลงในที่จิตเรียกว่างานของธรรมได้แก่คำบริกรรมสติติดแนบสติติดแนบกิเลสตัณหามันจะข้ามเมฆมาที่ไหนมันผ่านสติไปไม่ได้นะสติกั้นไว้อยู่หมด ขอให้มีสติดีเถอะเรื่องกิเลสตัณหามันจะเกิดขึ้นจากสังขาร สังขารคือความคิดปรุงความคิดปรุงนี้ออกมาจากอวิชชาดันให้คิดให้ปรุงอยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นอยากนั้นอยากนี้ไม่อยู่ไม่ถอยเพราะอวิชชาดันออกมาเอาสติบังคับเอาไว้ เราเคยคิดมาตั้งแต่วันตื่นนอนหรือตั้งแต่วันเกิดนี่บัดนี้ก็มาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งบัดนี้ไม่เห็นได้เรื่องใดราวอะไรคิดตามกิเลสตัณหาก็มีแต่เอาไฟมาเผาตัวต่างหากทีนี้เราจะคิดด้วยอรรถด้วยธรรมคือพุทโธก็เป็นความคิดเพื่อพุทโธสติตั้งลงไปปั๊บนี่เรียกว่างานของธรรมไม่ยอมให้มันคิดเอาสติติดแนบอยู่กับคำบริกรรม ไม่นานไม่กี่วันจิตจะสงบเย็นลงไปเย็นลงไปเห็นผลแห่งการเอาจริงเอาจังของสตินี่ละจึงว่ากิเลสมันจะหนาแน่นขนาดไหนก็ตามพ้นสติไปไม่ได้นะบังคับกันไว้เมื่อไม่ได้คิดกิเลสก็ไม่เกิดมันจะปรุงไม่ให้ปรุงกิเลสไม่เกิดแต่ปรุงเรื่องพุทโธพุทโธเป็นงานของธรรมปรุงได้วันยังค่ำ เอาให้ปิดประตูช่องของความความคิดความปรุงนั้นออกไม่ให้มันคิดปิดไว้ให้ดีเอาเปิดทางของพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆก็ตามสติติดแน่เข้าไปไว้ให้ดีไม่ให้มันคิดแล้วจิตจะสงบลงสงบลงเย็นเย็นนี่เรียกว่าสมถะธรรม